มา update ข่าวสาร IT ที่น่าสนใจไปพร้อมกันทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์กับ Kengkawiz ในทัน IT นะคะสำหรับข่าวแรกวันนี้ค่ะเป็นเรื่องของมือถือใหม่ราคาคุ้มค่า สเปคจัดเต็มกับค่าย realme 6 แล้วก็ realme 6 Pro ต้องบอกว่า 2 ตัวนี้เปิดตัวเปิดราคาในไทยอย่างเป็นทางการแล้ว เริ่มต้นที่ 7,999 บาท เตรียมขายปลายมีนานี้ค่ะสำหรับ 2 รุ่นนี้ต้องบอกว่าจัดเต็มมาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ 90 เฮิรตซ์กล้องหลัง 4 ตัว 64 ล้านพิกเซล กล้องเซลฟี่คู่ การชาร์จไว 30 วัตต์ก็มา แต่ว่า realme 6 และ 6 Pro เนี่ยจะมาพร้อมกับดีไซน์เครื่องที่ต่างกันค่ะ รุ่นธรรมดาดีไซน์ด้านหลังได้รับแรงบันดาลใจมาจากดาวหาง ในขณะที่รุ่น Pro เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากสายฟ้าค่ะ เรื่องของหน้าจอทั้ง 2 รุ่นจะเป็นจอ LCD ความละเอียด Full HD Plus เหมือนกัน ค่า refresh rate ให้มาที่ 90 Hz เหมือนกัน ทำให้เราสามารถดูภาพเคลื่อนไหวต่างๆ ได้ลื่นไหลเนียนตาขึ้นกว่าเดิม โดย realme 6 เนี่ยจะมีหน้าจออยู่ที่ 6.5 นิ้ว แต่ว่ารุ่น Pro จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงอยู่ที่ 6.6 นิ้วค่ะ และก็ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยจะมาพร้อมกับการเจาะรูเพื่อวางกล้องเซลฟี่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวเล็กเนี่ยจะเป็นกล้องเดี่ยว 16 ล้านพิกเซล ในขณะที่รุ่น Pro จะเพิ่มกล้อง Ultra Wide 8 ล้านพิกเซลมาให้เก็บภาพได้กว้างๆ 105 องศานะ กล้องหลังให้มา 4 ตัวเหมือนกันเลยค่ะ รุ่นเล็กตัวหลัก 64 ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล กล้อง macro 2 ล้านพิกเซล แล้วก็มีกล้อง B&W ส่วนรุ่น Pro จะเปลี่ยน BW เป็นกล้อง telephoto ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลแทนนะ ด้านสเปคอื่นๆต่างกันนะคะ ตัวเล็กจะมาพร้อมกับชิป MediaTek Helio G90T แรมมีทั้ง 4 GB แล้วก็ 8 GB หน่วยความจำภายในเท่ากัน 128 GB ค่ะ แต่ว่ารุ่น Pro จะใช้ชิปเป็น Snapdragon 720G แล้วก็มีแรมแค่ 8 GB รุ่นเดียวเท่านั้นเนาะ ด้านแบตเตอรี่มาเหมือนกันเลยนะคะ ความจุ 4,300 มิลลิแอมป์พร้อมรองรับการชาร์จไวที่ 30 วัตต์ ชาร์จแบตจาก 0 ถึง 100 ได้ในเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงทั้งคู่ มาถึงเรื่องของสนนราคาที่หลายๆคนอยากรู้กันละ ตัว realme 6 เนี่ย รุ่น RAM 4 GB หน่วยความจำภายใน 128 GB จะเปิดมาที่ราคา 7,999 บาทค่ะ ส่วนรุ่น RAM 8 GB จะมาที่ 8,999 บาท เริ่มเปิดให้จองตั้งแต่ 22 ถึง 27 มีนาคมนี้ พร้อมวางขายจริง 28 มีนาคมค่ะ ส่วนรุ่น Pro เนี่ย RAM 8 GB หน่วยความจำภายใน 128 GB เปิดราคามาที่ 1999 บาทนะ เปิดให้จองตั้งแต่วันที่ 10 ไปจนถึง 20 มีนาคม และก็จะเริ่มวางขายจริง 21 มีนาคมนี้นะคะ ใครสนใจเตรียมไปจัดได้ แต่ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ เพราะว่านอกจากมือถือใหม่ 2 รุ่นแล้วเนี่ย realme ยังเปิดตัว Fitness Tracker รุ่นใหม่ตามมาอีกด้วย ถือว่าเป็น Fitness Tracker รุ่นแรกของทางค่ายนี้ มาพร้อมกับหน้าจอ Touch Screen นะคะ แล้วก็แบตเตอรี่อึดใช้งานได้เกินอาทิตย์ ที่สำคัญยังสามารถติดตามเรื่องของการออกกำลังกายได้แบบครบๆ ในสนนราคา 799 บาทค่ะ realme Band ถือว่าเป็น Fitness Tracker รุ่นแรกจากค่ายนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในบ้านเราแล้วนะคะ ชูจุดเด่นที่เรื่องของเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจ แบตเตอรี่เองอยู่ได้นานเกือบ 10 วันต่อการชาร์จครั้งหนึ่งค่ะ แถมยังมาพร้อมกับค่ากันน้ำกันฝุ่น IP68 ด้วย หน้าจอเองเนี่ยก็เป็นจอสีขนาด 0.96 นิ้ว ที่สามารถเปลี่ยนรูปแบบหน้าปัดได้ทั้งหมด 5 แบบ แล้วก็เป็นจอแบบทัชสกรีนรองรับการแสดงผลการแจ้งเตือนแอปโซเชียลต่างๆ จากมือถือที่ผูกเอาไว้ได้ด้วยนะ ด้านโหมดการออกกำลังกายเองเนี่ยจะรองรับการออกกำลังกายได้ 9 แบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการโยคะปั่นจักรยาน เดินยกเวทปีนเขาเดินผาปั่นจักรยานในยิมแล้วก็คริกเก็ตด้วย ซึ่งข้อมูลต่างๆเนี่ยจะถูกเก็บเอาไว้ในแอป realme Link พร้อมกับมีการวิเคราะห์การนอนของผู้สวมใส่ให้ได้อีกด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจ realme Band จะมีทั้งหมด 3 สีก็คือสีเหลือง สีดำ แล้วก็สีเขียว สนนราคาของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ 799 บาทเท่านั้นเองค่ะ ส่วนวันวางขายเขาบอกว่าจะประกาศกันอีกที แต่ coming soon แน่ ๆ ใครสนใจเก็บตังค์รอได้เลยนะ มาต่อกันที่ update ข่าวสำหรับเกมเมอร์กันบ้างนะคะ ตอนนี้เนี่ย PlayStation เขาจัดโปรลด PlayStation 4 กันสุดๆ ลดสูงสุด 4,000 ราคาเริ่มต้นของบางเครื่องเนี่ยอยู่ที่แค่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ หลายๆ คนน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่า PlayStation 5 จะเริ่มวางขายช่วงปลายปีนี้นะคะ ซึ่งจะว่าไปก็ยังอีกหลายเดือนแล้วเนาะ ล่าสุดทาง Sony ก็เลยจัดโปรลดราคา PlayStation 4 ค่ะ ทั้ง Pro แล้วก็ Slim แบบจัดเต็มกันไปเลย ลดสูงสุด 4,000 บาท โดยไม่ต้องสมัครแพ็กเกจอะไรทั้งนั้น แถมแต่ละรุ่นยังได้ของแถมจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นตัวเกมแล้วก็จอย แต่ว่าโปรนี้จะมีถึงวันที่ 5 เมษายนเท่านั้นนะคะ อันแรกเนี่ยเป็น PlayStation 4 ตัว Pro ค่ะ1 TB แถม God of War แล้วก็ The Last of Us ที่เป็น Remaster Bundle ราคาอยู่ที่ 1990 บาท ส่วนถ้าเกิดเป็น PlayStation 4 ตัว Pro 1 TB เป็น Party Bundle ราคาอยู่ที่ 1990 บาทนะคะ แล้วก็ PlayStation 4 ตัว Slim 500 GB Party Bundle อยู่ที่ 8,990 บาทเท่านั้นเองค่ะ นอกจากนี้ถ้าเกิดว่าซื้อเครื่องจาก 3 Pro Package ข้างบนเนี่ยจะได้คูปองส่วนลดอีก 25% เอาไปซื้อสินค้าต่างๆบน PlayStation Store ได้อีกด้วย ถือว่าเป็นเรื่องที่คุ้มๆส่งท้ายยุคเครื่องของ Play 4 ส่วนถ้าเกิดใครถามว่ามันยังคุ้มค่ากับการซื้อไหม ก็ยังคุ้มนะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดระหว่างนี้มีเกม Exclusive ที่อยากเล่นอยู่แล้วก็จัดไป คุ้มกว่านี้น่าจะไม่มีแล้วละมั้ง มาต่อกันที่เรื่องของโควิด -19 บ้างนะคะ ตอนนี้เนี่ยมี update ค่ะ เพราะว่าแผนที่ชื่อดังอย่าง NOSTRA Map เขามีการเพิ่มแผนที่โรงพยาบาลที่รองรับการตรวจโควิด -19 ฟรีแล้วนะคะ แถมถ้าเกิดคุณไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงจะไปตรวจที่โรงพยาบาลนี้ เขายังมีการคำนวณค่ารักษาเบื้องต้นให้ได้ด้วยค่ะ NOSTRA Map ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันนำทางนะคะที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วแหละ ตอนนี้เขาได้ปักหมุดโรงพยาบาลที่รับตรวจสอบโควิด-19 โดยเฉพาะ อันนี้เนี่ยเป็นโรงพยาบาลในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะคะ โดยสถานพยาบาลเหล่านี้เนี่ยจริงๆเขารับตรวจทั้งประชาชนทั่วไปแล้วก็คนกลุ่มเสี่ยงค่ะ มาดูคำว่ากลุ่มเสี่ยงกันนิดนึงดีกว่าเนาะคำว่ากลุ่มเสี่ยงก็คือมีอาการตัวร้อนหรือว่าอุณหภูมิร่างกายเนี่ย 37 องศาเซลเซียสขึ้นไป มีอาการทางระบบทางเดินหายใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไอน้ำมูกเจ็บคอหายใจเร็วหายใจเหนื่อย หรือว่าการหายใจลำบาก รวมถึงมีประวัติการเดินทางกลับจากประเทศกลุ่มเสี่ยง หรือคนที่ประกอบอาชีพใกล้ชิดกับนักท่องเที่ยว สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วย รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ที่สัมผัสกับผู้ป่วยด้วยค่ะ โดยอันนี้นอกจากจะมีแผนที่โรงพยาบาลแสดงรายชื่อโรงพยาบาล 18 แห่งที่รองรับการตรวจโรคโควิด-19 แล้ว ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เข้าเกณฑ์ว่าเป็นผู้ป่วยในโรคนี้เนี่ยยังสามารถเข้าตรวจสอบค่าใช้จ่ายเบื้องต้นของแต่ละโรงพยาบาลได้ด้วยนะคะ โดยในแอปพลิเคชันจะมีการกะเกณฑ์เอาไว้ล่วงหน้าเลยค่ะว่าถ้าเราไม่เข้ากลุ่มเสี่ยง เราต้องเสียเงินประมาณเท่าไหร่ อันนี้ถือว่าสะดวกดีเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดใครมีความกังวลแล้วก็ลองเข้าไปเช็คโรงพยาบาลที่เขารับตรวจโควิด-19 ได้จากแอป NOSTRA Map นะคะ แอปนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store แล้วก็ Apple App Store ค่ะ และนี่คือข่าวสารทันไอทีที่เอามา update กันในวันนี้ค่ะ เอาไว้เรากลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์กับ Kengkawiz ในทันไอทีนะคะ